กวาดบ้านก่อนค่ะ มื้อนี้ว่างเด้อค่ะ มาแต่ขายของแต่ มาฮอดเฮือนกะฮ้อโคโคพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดเก็บบักเขียบใส่ถุงมาไว้นี่ นี่
เอา ข่อยตัวนี่ เป็นหยังข่อยก็เก็บบักเขียบ
เป็นบ้าติ เก็บบักเขียบ เอามาใส่ถุงไว้นี่ เก็บไว้ให้หยังนี่ นี่ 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 นี่
กะมันตีแล้วก็เก็บ
มันตีอยู่ไส
เก็บมาไว้ตัวอัน
มีแต่บักเขียบอ่อน เวลาเก็บบักเขียบบอกแล้วอย่าใส่แว่น
หมดสิกี้
อ้าว อย่าใส่แว่น เอาเก็บมันไว้อ่อนมันนี่ ไปใส่แว่นขยายมันก็ตาตี ไปใส่หยังแว่นน่ะ เป็นบ้าตีที่บักเขียบอ่อน เก็บมาหยัง โอ้ เนี่ย ได้บักเขียบหลาย มันมีแต่บักเขียบอ่อน มา คือบ่ถอดแว่นก่อนที่ไปเก็บน่ะ
ไกลๆ
คือบ่ถอดแว่นก่อนที่ไปเก็บ คือบ่ถอดแว่น เอาลองเบิ่งว่ามันตีบ่ตาบ่นี่ หน่วยมันน่ะ
กะมันก็บ่เห็นหุงเนาะ กะถอดแว่นออกแหม ใส่แว่นเบิ่งว่านี่
ไปเก็บแต่บักเขียบอ่อนนั่นเป็นบ้า
<laughs>
บ่มอยู่หา โอ้ย บ่มอยู่เครื่องปีก็จะได้กินอยู่
น้องเอ้ย เบิ่งพุ่นน่ะ เขาว่ายายนางเก็บอัน เก็บบักเขียบ บักเขียบอ่อน บักเขียบตาบ่ตีมันแม่นบ่ ซอยข่อยเบิ่งแน่นี่ ข่อยก็ว่ามันตีล่ะเนาะ อย่าใส่แว่นแล้วว่ะ นั่น เอาถอดแว่นออกเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่งเบิ่งนี่ มันเป็นจั่งใด มันตีบ่ เบิ่งซอยยายนางแหน่ พ่อใหญ่ลาวว่ายายนาง
มีแต่บักเขียบอ่อน
มีแต่บักเขียบอ่อนแล้ว <laughs> ข่อยก็ว่าตีล่ะเนาะ เอาบ่ได้ดอก ข่อยใส่แว่นก่อน ข่อยแนมบ่เห็นหุง ข่อยก็ใส่แว่นต่อยเอาล่ะเนาะ ปล่อยแม่เอ้ย บ่แม่นแต่ส่ำนี้เด้พี่น้อง เอาไว้ครัวก็ก้อยเล่อยู่ <laughs> ใส่แว่น ใส่แว่นต่อยบักเขียบ ป๊าด เบิ่งพุ่นพี่น้อง อุ้ย เจ้าเบิ่งในข่อยแหน่ เจ้าว่ามันตีบ่นี่ ข่อยก็ว่ามันตีแล้วเว้ย สรุปแล้ว โอ้ย คันยะถอดแว่นออกมันก็บ่เห็นเนาะ นี่ มันก็ลายไปเบิดแหม คันใส่มันก็คือจั่งทรงตีอยู่ตัวละพี่น้อง อาด แม่นอีหลีคือพ่อใหญ่ลาวว่าล่ะนี่ ใส่แว่นต่อยบักเขียบ บ่แม่นแต่ว่าอยู่ในถุงนี่ได้พี่น้องนี่ ลาวเอามาส่ำนี่ อยู่ครัว ต่อยแล้วก็ไปกองไว้อยู่ครัว ว่าให้มันสุก มันสิสุกให้ข่อยบ่ล่ะ มันสิสุกให้ยายนางบ่พี่น้องเอ้ย มันก็บ่ตีคือลาวว่าอีหลีล่ะนี่ เจ้ามาเบิ่งใหม่ดู มันตีบ่นี่
พี่ อีกถุงหนึ่งพี่ พี่
อีกถุง
มีแต่บักเขียบอ่อนพี่ กองไอ้เด้อยู่พี่
ต่อยแต่บักเขียบ <laughs> ใส่แว่น ใส่แว่นตาต่อยบักเขียบ มันก็สิได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สรุปแล้ว มีแต่บักเขียบตาบ่ตี มีแต่บักเขียบอ่อน <laughs> โอ๊ย เมี่ยงกินเอาเนาะ